จัดให้สาสมใจ มันมาแล้วค่ะ
พี่ช่วยได้ พี่ช่วยได้
สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale วันนี้แม่ฝนมานั่งคนเดียวนะคะเพราะคลิปนี้แม่ฝนจะมารับคำท้านะจากพี่นิก ICUanime
ผมท้าต่อช่อง Around the Dale นะฮะแม่ฝนปะปาไดน้องเดลนะครับ แม่ฝนกับปาไดนะครับ โอ้ยน้ำมูกไหล กินแทนน้องเดลได้2ห่อนี่ลองดูจะกินกันหมดหรือเปล่า บอกเลยว่าเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ
Challenge นี้นะคะ เป็นคำท้าที่ให้กินบะหมี่เผ็ดเกาหลี 2 ซองภายใน 8 นาทีนะ ตอนแรกแม่ฝนคิดว่าจะรอดแล้ว เพราะว่าเขาก็เล่นกันมาหลายเดือนแล้ว เราก็ไม่โดนท้าเว้ย แต่อยู่ๆพี่นิกนะคะ ก็มาท้าให้กิน แล้วแม่ฝนนะคะ ก็ไม่เคยกินบะหมี่เกาหลีเผ็ดได้หมดเลยสักครั้งนะคะ ไม่เชื่อก็ลองไปดูคลิปนี้ เพราะว่าเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้นะคะ <laughs> แล้วเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ แม่ฝนจะต้องกินให้หมด ถ้าไม่หมดก็ขอตัวช่วยด้วยนะคะ เราลวกเส้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ2 ซอง เฮ้ยมันเยอะมากเลยอะพริก2ห่อ เยอะมากเลยอะ แค่เห็นสีก็รู้สึกร้อนขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ <laughs> พี่นิกนะพี่นิก อย่าให้เจอนะ จะจัดให้สาสมใจ
4 3 2 เริ่ม
ข้าวเย็นยังไม่ได้กินเลย
ผ่านไป30วินาที ได้2คำ
กินน้ำได้ไหมคะ
ไม่ได้
มาแล้วค่ะ มันมาแล้วค่ะ
ผ่านไป50วินาที
ต่อไป
อีก6นาที30วินาทีครับ ให้พี่ไปกินเหรอ มาพี่ช่วยได้ พี่ช่วยได้ ไปเถอะไปแล้วเดี๋ยวหมดเวลาจับเวลาอยู่อีก6 นาทีเอง นี่ตำรวจลงโทษไปได้ไหม
ดูดิเราแม่ฝนร้องไห้น้ำตาแตกเลยมาเข้ามาใกล้ๆกล้องหน่อยมา นี่เดี๋ยวเราพักไปดูหน้าแม่ฝนแป๊บนึง
แม่นะ กินหน่อย
เดี๋ยวไปแก้แม่ ต้องรอป๊ากินไปก่อนกินน้ำได้ครับ เหลือเวลาอีกเฮ้ยโอ้ย5 นาทีเนี่ยสบายแล้ว
ทำไมมันต้อง
โอ้ย ร้องไห้จริงอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
แม่ไม่ต้องร้องนะ
โอ๊ย
แม่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
อิ่มอะ
เอาน้ำให้หมดก่อน มันจะขาดใจอยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เหลือเวลาอีก4 นาทีนะครับ
เชื่อพี่
ถือว่าป๊าป๊าไดเป็นคนรับคำท้าสำเร็จแต่ว่าแม่ฝนทำไม่สำเร็จนะคะเพราะแม่ฝน ต้องทำไม่สำเร็จก็ต้องถูกลงโทษแบบนี้นะคะ และเราขอส่งคำท้าต่อไปให้กับช่อง รีวิวแมน อย่าลืมมากินบะหมี่เผ็ดเกาหลีด้วยนะคะรู้สึกว่าช่องนี้จะยังไม่เคยทานอะไรแบบนี้เลยแล้วระหว่างที่กินถ้าเกิดคุณพี่เผ็ดก็กรุณาทำเสียงเป็นรีวิวแมนให้ด้วยนะคะ และช่องหนึ่งที่เราจะท้านะคะก็คือช่อง Fun Family ให้เลือกมาแค่คนเดียวนะคะใครจะเป็นคนกิน <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ